แต่งรถให้สามารถใช้งานได้หลายประเภทนะครับ
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็น Service Canopy คันนี้ก็ V-Cross 2023 ครับ เราใส่ track ข้างบนไว้ติดเต็นท์เก็บ Recovery Board หรือว่าอุปกรณ์ Recovery ต่างๆ ได้ข้างนอก
คันนี้สีเขียวหรือเปล่าครับ
สีเหมือนกับสีเขียวทหารนะครับ สีเขียวเขียวเทา
ตอนกลางวันเนี่ยผมดูว่าเป็นสีเขียวนะ
ครับ
แต่พอมาตอนเย็นเนี่ยออกสีเทาๆแล้วนะ
ครับ สีพิเศษครับคันนี้
ทำสีหรือว่าแรปสติกเกอร์ครับ วันนี้มาแคมป์กับกลุ่ม Trucker Culture นะครับ
ครับ
จริงๆได้รีวิวรถกับอเล็กไปแล้ว
ครับ
เป็น Utility Truck
คันข้างหลังเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
วันนี้มากัน3คันเป็น V-Cross ทั้ง3คันเลยนะครับสวยทุกคันเลย
มากัน 3คัน
อยากให้อเล็กพาชมบรรยากาศหน่อยแล้วก็แนะนำรถแต่ละคันหน่อย
ได้ครับ
นะครับ
ครับ
แนะนำรถอเล็กด้วยครับ
โอเค คันนี้ก็
เผื่อใครยังไม่ได้ดูรีวิว
ครับ คันนี้ก็ V-Cross 2024 ครับ
นะคันนี้เป็น Utility Truck
เป็นวิธีเรียกรถของออสเตรเลียที่เขาจะแต่งรถให้สามารถใช้งานได้หลายประเภทนะครับ
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็น Service Canopy ถังข้างหลังนี้ครับ ซึ่งเป็นถังอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็ก ซึ่งเป็นกล่องกันฝนนะครับ
ครับ
คือเก็บอุปกรณ์ได้สะดวกครับ ครับ ตัวนี้ก็จัดเต็มหน่อยครับ
ครับ
มี flat bed ด้วย ซึ่งเราสามารถใส่รั้วกระบะ แล้วก็ใช้ได้เป็นกระบะด้วย หรือว่าถอดรั้วกระบะก็เป็นรถ flat bed
รูปแบบแบบนี้ถ้าจะวางตัว canopy ก็คือต้องเปลี่ยนตัวกระบะ ถอดกระบะเดิมออกวางเป็นกระบะพื้นเรียบ
ใช่ครับ
แบบนี้นะครับ
ต้องถอดอะไรรถไปครับ ต้องถอด body รถ
ซึ่งรถของอเล็กคันนี้นะครับ เปลี่ยนกระบะวางเป็นกระบะพื้นเรียบและวางตู้ canopy นะครับ
ใช่ครับ
อุปกรณ์ภายในเนี่ย custom ให้มีชุดครัว
ครับ
นะเน้นเรื่องของชุดครัว
ใช่ครับ
นะเป็น ถ้าในกลุ่ม Trucker Culture ในกลุ่มจะเรียกกันว่าเป็น Survivor Truck
คันนี้ก็ V-Cross 2023 ครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้แต่งเยอะเท่าพระเอก แต่ว่าเราใส่ track ข้างบนไว้ติดเต็นท์แล้วก็เก็บอุปกรณ์ได้สะดวกกว่าครับ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยครับคันนี้เขายกสูงไหมครับ
ครับ คันนี้ไม่ได้ยกครับ
อ๋อคันนี้ความสูงเดิมเลย
ครับล้อก็เดิมครับ
อ๋ออาจจะสวยด้วยสติกเกอร์นะแล้วก็
ครับ
ชุด bed rack ด้านหลัง
ใช่ครับ วันนี้ก็สะดวกเก็บ recovery board หรือว่าอุปกรณ์ recovery ต่างๆ ได้ข้างนอก พวกของที่
ครับ
quick access ครับ แล้วก็มีหลังคาให้ด้วย วาง
rooftop tent
rooftop tent หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มก็ได้ แล้วแต่ผู้ใช้ครับ
ครับ เนี่ยที่อเล็กบอกเมื่อกี้ว่ารู้สึกว่ารถสูงใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่จริงๆอ่ะ rooftop tent ที่อเล็กเลือกก็คือเป็นแบบ hard shell ซึ่งมันบางแล้วนะ
ครับ
ถ้าเป็น soft shell แบบนี้หนานะหนามากเลยนะ
ครับ ใช้ได้อยู่ครับ
ถ้าไปใส่รถอเล็กจะยิ่งสูงกว่านั้นอีกนะ
ยิ่งสูงครับ แต่ว่าคันนั้นก็สูงด้วยการยกรถแล้วก็
ครับ
canopy ของเราสูงกว่าหลังคารถประมาณ 15 เซนได้ครับ
อืมครับ
ก็สูงใช้ได้ครับคันนั้น
ครับ แล้วแบบ hard shell เนี่ยกางง่ายเก็บง่ายด้วย
ครับต้องระวัง ใช่สะดวกเลยครับ
ครับเดี๋ยวเดินไปด้านหน้านะครับ แล้วจะพาไปดูอีกคันหนึ่งผมว่าอีกคันหนึ่งสวยมากเลย
คันนั้นพิเศษหน่อยครับ
<laughs>
คันนี้ก็ side step เดิม bumper กันชนก็เดิมครับ
ครับ
แล้วก็ มีแค่เน้นด้านหลังครับ เน้น
อันนี้เป็น V-Cross ตัว 2023 ก่อนที่จะมี
ครับ
Minor Change ใช่ไหม
ก่อนที่จะมี minor change ใช่ครับ
อ๋อ ของอเล็กนี่คือเป็นตัว 2024
24 ครับ
ตัวล่าสุดนะ
ก็จะมี ครับ ก็จะมีเทคโนโลยีใหม่เรื่อง off road เพิ่มขึ้นมาครับ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างครับ
ยังไม่ได้ลองใช้ครับ ตัวเทคโนโลยียังไม่ได้ไปติดอะไรครับ
<laughs> มัวแต่เสียเวลากับการ custom รถอยู่
ใช่ครับ
นะครับอ่ะคันนี้คันสีเทานะครับ
ครับ
อ๋อ ถ้าดูด้านหน้านี่คือเดิมๆเลยนะ
เดิมครับผม
คิ้วเดิมล้อเดิม
ครับ
นะครับ บันไดข้างเดิมเพียงแต่ว่ามีชุดด้านหลังขึ้นมา
ครับ ครับไปเน้นด้านหลังไว้ขนของสะดวกขึ้นครับ
ครับ เนี่ยครับ อยากดูคันนี้
โอเค
คันนี้เป็น V-Cross ปีไหนครับ
2023 เหมือนกันครับ
อ๋อ สีเทากับสีเขียว คันนี้สีเขียวหรือเปล่าครับ
สีเหมือนกับสีเขียวทหารนะครับ สีเขียวเขียวเทา
ตอนกลางวันเนี่ยผมดูว่าเป็นสีเขียวนะ
ครับ
แต่พอมาตอนเย็นเนี่ยออกสีเทาๆแล้วนะ
ครับ
<laughs>
สีพิเศษครับคันนี้
ทำสีหรือว่า wrap สติกเกอร์ครับ
เป็นทำสีครับคันนี้
อ๋อทำสีทั้งคันเลยทำสีใหม่
ครับ
อ๋อครับ
รวมด้วยถึงกันชนหน้ากับกันชนหลัง ซึ่งพิเศษหน่อยตัวนี้เป็นกันชนของ MCC ซึ่งเป็นบริษัทไทย แต่ผลิตส่งออสเตรเลียครับ ไม่ได้ขายในเมือง้ไทย
โอ ไม่ค่อยเห็นนะครับแบรนด์นี้
ใช่ครับ พอดี ไปขอพิเศษให้ทำสีเข้ากับรถเลยครับ
ครับ
แล้วเป็น bumper แบบ เป็นกันชนแบบเหล็กพับ ปกติจะเป็นเหล็กกลมใช่ไหมครับ เป็นเหล็กพับ แล้วก็จะดู เท่มากผมชอบเหมือนกัน ซึ่งความแข็งแรงก็เท่ากับเหล็กกลม เพราะว่าเขาจะมีโครงรองรับ คือเขาต้องทำ บริษัทนี้เขาทำตามมาตรฐานของออสเตรเลียเลยครับ ก็คือต้องแข็งแรงต้องปลอดภัย
อ่าครับ
ก็จะมีไฟ LED bar หลบเข้าไปอย่างสวยงาม มีไฟหมอกหลบเข้าไปเหมือนกันอย่างสวยงาม มากับ toe anchor point แบบแข็งแรงสุดๆ อันนี้คือกัน
กันแข้ง
แท้งครับ
อ๋อมีกันแข้งด้วย
แต่หูลากนี่ก็สองจุดเลยคือ แข็งแรง
ผมชอบบันไดข้างเขา
ครับ
เหมือนเอาเหล็กมาสานนะ
ครับ <laughs> ตัวนี้ก็เจ๋งเลยครับ เป็นเหล็กกลมสองตัวมา สานกันให้เป็น พื้นที่แบนไว้ใส่เหล็ก สองจุดนะครับ ตอนขึ้นก็พอดีเท้าพอดีก้าวเลยครับ ด้านหน้ากับด้านหลังครับ แต่ก็ยังมีดีไซน์นิดนึงด้วยครับ แอบเข้ามา ครับ
สวยดีครับ
ขอบคุณครับ
ดูมีลูกเล่นดีนะ
ครับ แล้วก็สีก็ทำตามสีรถเลยครับ
<laughs>
พิเศษมาเลยครับ
ครับ แล้วชุดด้านหลังครับ แบรนด์เดียวกันหรือเปล่าครับ
แบรนด์เดียวกันครับผม ก็เป็น MCC เหมือนกันครับ ซึ่งจะมี ตัว สวิงเก็บ jerry can ถังน้ำมันเสริม แล้วก็ล้อ spare ตัวนี้ ซึ่งเปิดปิดใช้งาน สะดวกปลอดภัยครับ ล็อกแน่นเลยครับ
ชุดด้านหลัง roll bar หลัง
ครับ
นะครับกันชนหลัง ตัวสวิงยางอะไหล่และใส่ถังน้ำมันสำรองเนี่ยชุดเดียวกันเลย
ชุดเดียวกันครับใช่ครับ
โอ้โหสวยมากครับ
ครับสีเดียวกัน
ดูแบบว่า full option มากเลยนะ
ทำมาพิเศษ ครับก็เป็นเหล็กพับเหมือนข้างหน้าครับ มีเหล็กกลม คือได้ feeling ช่วงล่างมาเหมือนกับ side step แต่มาเจอเหล็กพับเหมือนด้านหน้า
อ๋อ
ครับ แต่คันนี้
ถ้าดูจากบันไดข้างนะครับต่อเนื่องมา จนถึงด้านท้ายไซด์เรียวด้านท้ายเนี่ยนะครับ
ครับ
รับกันเลย
ครับมองว่าเข้ากันเลยครับ แต่แค่เสียดายรถคันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนไม่ได้modify
<laughs>
ไม่ได้อัปเกรดล้อเราไม่ได้ยกรถอะครับ ก็เลยดูต่ำหน่อยครับ
ถ้ายกสัก2 นิ้วน่าจะสวยนะฮะ
น่าจะสวยครับใช่ครับ
ครับ
ครับ
เห็นตรงกลางครับตรง roll bar ครับเป็นกล่องอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็เป็นกล่องไฟท้ายครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นที่เก็บของ
เหมือนน่าจะเปิดเก็บของได้หรือเปล่าครับ
ครับ น่าจะใช่ครับ
มีที่เปิดอยู่ตรงกลางนี่หรือเปล่า
อ๋อ ครับ
ตรงกลาง
อันนี้เหรอครับ
ใช่ไหม
อันนี้เป็นโลโก้ คือน่าจะเปิดข้างใต้ อันนี้ไม่ทราบมันต้องถามเพื่อนว่าใช้ฟังก์ชันยังไง
ต้องถามเจ้าของรถ
ใช่ครับต้องถามเจ้าของเรื่องรถ
นะ <laughs> เป็นรถในกลุ่มนะครับ
ครับตอนนี้
สวยดีฮะสวยดี
ก็เป็นของ MCC เหมือนกันครับ
อ๋อทั้งเซตเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ แต่ข้างในกระบะ Pickup Lightning ก็เดิมครับ โอเค ครับ ก็เก็บ อุปกรณ์ได้สัมภาระได้ตามปกติครับท้ายรถ
ครับ
ครับ
คันนี้เท่ากับว่า สวยทั้งตัว body part ทั้งตัวชุดแต่งและสวยทั้งสีรถที่ทำสีใหม่
ครับ
<laughs> สวยมาก
พิเศษหน่อยครับคันนี้
นิดเดียว ถ้ายกสูงสักหน่อยนะครับถ้ายกสัก2
ครับ
นิ้วนะ
ใช่เลย
จะหล่อกว่านี้อีกเยอะเลย เตรียมทำอะไรบ้างครับอาหารมื้อเย็น
วันนี้ก็จัดเต็มหน่อยครับ มี grill barebone ชุดใหญ่มาด้วยครับ อันนี้ก็แบกมาพิเศษ
โหสมาชิกมากี่คนครับโอ้โหชุดใหญ่มาก
สำหรับทริปนี้ ครับ มากัน3คนแล้วก็ประมาณ7คนครับ
3 คัน
ครับ
นะจำนวนคน7 คน
ครับ
ผมรบกวนอเล็กเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวขอฝากท้องด้วย
ครับ โอเคครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ